พวกเราหมายถึงพระบรมราชวงศ์จักรี พระองค์ท่านเป็นต้นจะอยู่ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับความ ประคบประหงม ปกป้องจากประชาชนชาวไทย
จากพระปรีชาญาณในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจากศิลปะผ้าทอมือพื้นบ้านได้ก้าวสู่ศิลปะแห่งแผ่นดินจากวัตถุดิบในท้องถิ่นด้วยเครื่องมือเรียบง่ายงานที่ชาวไร่ชาวนาไทยทำในยามว่างเว้นจากไร่นาวันนี้ได้กลายมาเป็นผลผลิตต้นทุนชีวิตไทยค้ำจุนเศรษฐกิจของชาติค่ะ
ที่สิบสองสิงหาวารมา ไทยทั้งชาติปลื้มเปรมเกษมศรี
วันนี้แม่มากับใครอะจ๊ะ
กับผู้ใหญ่
อ๋อมากับผู้ใหญ่นะ
กับบ้านกับเมืองลูกหลาน
อ๋อจ้ะผ้าน่ะงามออกนะ ผู้ใดเฮ็ดให้ล่ะ
หลานชาย
อันนี้ฉันเคยให้ศิลปาชีพลองทำนะลองทำว่าลายไทยเนี่ยแล้วปนไหมพรม หน้าหนาวเนี่ยดีแล้วขายได้ด้วย สวย ไหมนี่ไหมหลวง ใครสอนให้ทอจ๊ะ แม่สอนแล้วแม่ยังอยู่เปล่าจ๊ะ ยังอยู่นะ แล้วทอผ้าสม่ำเสมอหรือเปล่าค่าสมาชิกทอผ้านะ พยายามทอแล้วเดี๋ยวรับไหมเอาไปด้วยนะจ๊ะ
เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านทันสมัยตำบลมหาชัยอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม ภาพแห่งความประทับใจที่เกิดขึ้นนี้สะท้อนถึงเส้นทางแห่งพระราชกรณียกิจการส่งเสริมการทอผ้าไหมที่ได้มาเกิดขึ้นด้วยน้ำพระราชฤทัยตั้งมั่นในพระราชปณิธานของพระองค์มามากกว่า สี่สิบ ปีของเส้นทางงานศิลปาชีพขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน
เงินหลายนะเก็บไว้นะ เก็บไว้กิน เก็บไว้ให้ดีนะจ๊ะพ่อตู้ทำขวัญนะ
พระสุรเสียงอันไพเราะอ่อนโยนพร้อมกับรอยแย้มพระสวนเปี่ยมด้วยพระเมตตาเป็นความประทับใจในหัวใจราษฎรไม่รู้ลืมกับหนทางชีวิตใหม่ที่พระองค์ได้พระราชทานให้กับราษฎรอย่างทั่วถึง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งน้ำพระราชฤทัยที่ประสบนิกรชาวไทยจะได้ร่วมตามรอยศิลปาชีพตามรอยความเป็นไทย ย้อนกลับไปจากปฐมบทศิลปาชีพที่บ้านนาว่าจังหวัดนครพนม นับจากนั้นเส้นทางของการทอผ้าไหมก็ได้โยงใหญ่ขยายไปตามหมู่บ้านยากจนต่างๆพร้อมกับการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงรับฟังทุกสุขทรงตรวจงานสมาชิกศิลปาชีพด้วยพระองค์เอง เส้นทางศิลปาชีพจึงค่อยๆเกิดขึ้นตามเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินจากจังหวัดหนึ่งไปสู่จังหวัดหนึ่งจนทั่วภาคอีสานนำไปสู่การพัฒนางานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านทั่วทุกภาคของประเทศ จนกระทั่งก่อตั้งเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งมีส่วนสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของแต่ละภูมิภาคโดยดึงเอาความสามารถของราษฎรผู้ยากไร้ในท้องถิ่นต่างๆที่บางครั้งอาจไม่มีผู้ใดมองเห็นหากแต่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมองเห็นด้วยพระอัจฉริยภาพและทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวเนื่องกับงานศิลปาชีพด้วยพระวิริยะอุตสาหะช่วยลดช่องว่างระหว่างชนบทกับเมืองกระจายรายได้ไปสู่ราษฎรอย่างทั่วถึงช่วยให้คนชนบทสามารถพึ่งพาตนเองได้และยกระดับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศโดยรวม ที่สำคัญทรงปลูกสร้างความรักความผูกพันระหว่างชนบทกับคนกรุงผ่านงานศิลปาชีพได้เข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนผลงานศิลปาชีพอันเป็นฝีมือพี่น้องชาวนาชาวไร่ในทุกภาคของประเทศได้มีกำลังใจร่วมการสร้างสรรค์พัฒนางานหัตถศิลป์อันหมายถึงชีวิตที่ดีขึ้นของราษฎรชาวไทยกับรายได้กลับคืนสู่ชุมชนเลี้ยงชีวิต ขาดทุนของฉันคือกำไรของแผ่นดิน สายทานแห่งนามพระราชฤทัยในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานสู่งานศิลปาชีพมามากกว่า สี่สิบ ปี วันนี้ได้เป็นที่ประจักษ์ในพระเมตตาบารมีและพระปรีชาญาณให้ได้เห็นถึงความวิจิตรอลังการแห่งงานศิลปะของไทยแก่สายตาชาวโลกแล้วว่า งานศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีผู้ใดเล็งเห็นถึงความสำคัญมาก่อน ในวันนี้ได้กลายมาเป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาวไทยเป็นผลผลิตที่ค้ำจุนเศรษฐกิจไทยด้วยพระองค์ทรงสร้างความเป็นไทยสมควรแล้วที่ประสบนิกรชาวไทยจะได้ร่วมกันภาคภูมิใจและควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลาน
อยู่ใต้เบื้องพระบทมา